FC ทุกท่านครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
อันนี้บรรยากาศอุ๋งอิ๋งเช็คซาวด์นะครับ
อุ๋งอิงรับอะไรเสร็จหรือยังลูก
ครับ ยัง
ยังจ้ะ
มาถ้ารับเสร็จมาร้องเพลง
ยัง
ถ้าอุ๋งอิง
ยังเลย
ถ้าให้อุ๋งอิงไม่ทันก็ให้อุ๋งอ่างก็ได้นะ
เดี๋ยวโปรโมชั่นก่อนน้องอุ๋งอิงพอดี กำลัง
จริงๆต่างจังหวัดมันต้องไลฟ์แค่ 1080p พอ
พี่แบงค์กำลังเบิ่งตู้ลำโพงอยู่แจกสบู่สมุนไพรอิงอ่อนไปก่อนดีกว่า
แต่ผมก็
ครับผม
ดันปล่อยซะ 1080 เลย
อาบน้ำครั้งคราใดสะอาดตัวสบายกายผิวเนียนหน้าขาวใสต้องสบู่สมุนไพรอิงอ่อน
1080ไม่พอใส่แบบ bitrate สูงมาก
ครับผม
อยากสวยจริงอยากน่ารักเหมือนน้องอุ๋งอิงต้องนี่เลยสมุนไพร
มันจะขาดตอน นั่นแหละ
อิง
สบู่
ปัญหา
อ่อน
สมุนไพรอิงอ่อนนะครับแจกทุกๆเมื่อพี่น้องครับแต่ว่าคันสีแจกขึ้นมาว่านี่เปลืองผง
ครับ
อาบปุ๊บหายคุยปั๊บ
ไม่ได้ไลฟ์สาวน้อยนานแล้ว
ฮะ
พี่ก็ได้
แจกถุงอะไรพอ
แต่ขอบคุณทุกท่านที่เข้า
แบบไหนก่อน
แต่บ่อาบก็ยังกุย
มาชมนะครับ สวัสดี 1,000 ทาง YouTube นะ Facebook เหลือมีแค่
อาบปุ๊บหายคุยปั๊บ
5 คนเอง
อ่ะเดี๋ยวให้อุ๋งอิงเช็คซาว
เพราะว่า YouTube เราไม่เคยไลฟ์เอ้ย Facebook เราไม่
เช็ค
เคย
นั่น
20 เช็ค
ไลฟ์ฮะ สตาร์วาไรตี้ครับ
ใส่
20เอาเช็คซาวด์เนี่ย
ที่ใคร
เอ้าพี่กำนัน
แฟนคลับแฟนคลับ
เอาสวัสดีครับเอาพี่แกะ
แฟนคลับ แฟนคลับสตาร์วาไรตี้
โอ้ ก็ว่าไป
นี่มาเชียร์ใครเนี่ย
ว่าแล้วเจอกันอยู่เฉลิมพล
มาเชียร์ใคร
เจอ
องค์เองเลยนะโอ้โหมาเชียร์องค์เองนะครับ
อะ ไม่ใช่อะไรนะเจอกันเฉลิมพลก็
ฝากแชร์ด้วยนะดาดูอ่ะขอบคุณครับ
เจ๊งมาด้วยกันเลย แต่
ไม่ใช่
ไม่ได้มาหลายวันแล้ว
แล้วเจอต่างวัดแล้วกันต่างวัดต่างวัดเออวัด
เนาะ ดูทางเพจหรือ YouTube ครับ
ปีนี้วิญญาณยังล่องลอยมาติดที่
ดูทางเพจหรือ YouTube
นี่เขาอุตส่าห์เยี่ยมมาแล้วนะ
เขาอุตส่าห์ซุกมา
วันนี้ไลฟ์ทางเสี่ยหมูขยี้ข่าวนะครับเพราะว่าเพจติดแดง
แต่ตอนนี้เป็นเสียแกะแล้ว
เพจติดแดง
ตกมาปีนี้ฟันหล่อนะพี่นะ
โอ้ยฟันเหรอมึงยิ่งไม่มีฟันในปอบ
เออ หยอกพี่เขาหยอกพี่เขา
ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมา
ยืนเมาก็คง
ก็แม่นโกอาย
นะ
ล่าสุด
สวัสดีท่านผู้ชมนะตอนนี้ก็
ล่าสุดติดหนึ่งมาแรงแล้ว
เก็บบรรยากาศ
ติดหนึ่งมาแรงประเทศไทย
นะครับมาแรง
ให้
เลย
แล้ว
ว่า
ท่านผู้ชมรับชมนะฮะเป็นการ
ขอบคุณ FC ทุกท่านด้วย
ในหมวดเพลงเป็นของลูกสาว
ชาวเซาเช็ค ติดแล้วครับ
แต่หมวดทั่วไปเป็นของพ่อโจเรียบร้อยแล้ว
ติดยืนหนึ่งแล้ว
เมื่อนี้ผู้ใดสัญญากับเราว่าจะอะไรกันเตรียมเงินหมื่นเงินพันไปเลย
ขึ้นหมวดทั่วไปอ่ะขึ้นแล้วครับ
เตรียมไปเด้อผู้ใดเตรียมเงินหมื่นเงินพันไป
สูเด้อ
ผู้ดีใจมันบอดผู้เสียใจมันสู้เสียเงิน
หมวดเพลงยังไม่ได้ครับ
อย่าไปว่า
ทั่วไปก็
ผู้ใดให้กำลังใจบอสกันแสดงว่าเมื่อนี้แหละกูได้เบิกเงิน
คันว่าบ่เป็นอย่าว่า
ยืนหนึ่ง แม่นเข้
ไอ้ว่าจะไหน
ทุกคนลุ้นเพื่ออยากให้ติดหนึ่ง
า
ใช่
ถ้าติด
สำรองใจรจนา
ยอมเข้าใจป่ะถ้าติดหนึ่งคือยอม
สิฉลอง
สวัสดีทุกท่านที่เข้ามานะครับทาง YouTube นะ
ใจอันดับแรกก็คือเสียนนท์ใช่ไหมจ่ายให้ลูกสาว
1,600 คนแล้ว
ลูกจ่ายลูกสาว10,000ใช่ไหม
Facebook มีตั้ง
ใช่ใช่ใช่
2 คน 3 คนเพราะว่าเรา
ลูกสาว
ลูกสาว
20,000แล้วก็
ไม่เคย
20,000
มารับต่อ
ไลฟ์ น้องอุ๋งอิงนะครับ
ท้าทายกับลูกสาวอีกมารับของพ่อโจอุงอิงเอาของ
ปกติไลฟ์เพจจะไลฟ์อยู่ทางสตาร์วาไรตี้นะ
พ่อนนท์อีก 10,000 บาทเป็น
สตาร์วาไรตี้ติดแดง
โอ้โห
30,000 มือนี้เอาแม่
หมดเลยครับท่านผู้ชมปิดการสร้างรายได้หมด
วันนี้
นี่
ทุกอย่างเอาเน็ตสะดุดแล้วเนี่ย
ปังปังอย่างเดียว
อุ้งอิงอุ้งอิงพ่อแล้วนะพ่อแล้วนะ
ของพ่อตั้งใจซี
แม่นเจ้าก้มลงลูกเขาก็ประกล้าเห็นดอก
ขนาดคอยพูดแล้วไหมมึงด้วย
ปล่อยเลทสูงไปดิปล่อย 1,080 พอดีมันค้าง
อุ้ยเราเสีย แล้ว
คอยคอย
เก่าแล้วก็เลย
คอยเอาคอยเอา
ยังไม่ได้ปรับเป็น 720
โอ้
โอ้บาลาก่อน
อย่าเฮ้ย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 
โอ้บาลาเศร้าไห้มีดมีดสิ
อย่ามาให้ล่ามกขนาดนั้น
จะมีช่วงกระตุกบ้างนะ
อย่าให้ล่ามกปานนั้น
มีด ไห้แนวไหม
ครับครับ
ไม่ต้องค่ะเฮ้ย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 
ใจ
โยลูก
รจนา
เออ
อ๋อ เดี๋ยวเบิ่งเนื้อร้องด้วยกันเนี่ย
เขาเอาไว้อย่างไร
จำได้ได้ทำนอง
นะ
ก็คือต้นไม้จะไหน
เอามาแจกเอามา
คือผมมาช้าไง
อีหล่ะ
พอลูกอมบ่
ท่านผู้ชมแล้วก็ยังไม่ได้เช็คสัญญาณเน็ต
เพราะว่าวันนี้เปิดบูธงานยังไม่ได้โฆษณาประชาสัมพันธ์ตอนนี้
ครับ
ไม่เป็นไร
หมดเกลี้ยงแล้ว
อ่า
แล้ว
พี่น้องผู้ที่โชคดีคือพี่น้องผู้ที่เข้ามา
เอาเท่าที่ได้
เอาพอยศ
ก่อน
สวัสดีเฟซบุ๊ก 6 คน PSGNEWS HD
คันบ่มีมือแต่งก็ได้ค่ะอาจารย์
เห็นมันถือเขามาพุละถุงสองถุงคนนี้ถือสบู่อิงอน
เสี่ยหมูขยี้ข่าวมีคนดูตั้ง 6 คนโอ้โห
เอาปลา
ตอนนี้
ฮะมา
ไม่เคยไลฟ์เนี่ยฮะช่องนี้
เขาถือเขามาพุละถุงสองถุงบ้านไทยชลบุรีนี่มันคนธรรมดาดิ
เอา
ครับผม
ดาววาไรตี้
จะได้จังหวัง
เพราะ
ไลฟ์
สั่น
เพิ่นเป็นบริษัทเจ้าเป็นคนร่ำรวย
ไม่ได้นะติดแดงหมดเลยครับท่านผู้ชม ผม
เอา
โอ้
โดนแบบโอ้โห
มั่งมีทรัพย์สิน
คนมีอันจะกิน
เพลงลิขสิทธิ์ครับ
เออ
ส่วนมากอีสานบ้านเฮามาอยู่นี่รวยเบิดสู่ผู้สู่คน
เป็นเพลงให้ทีมงานไปถ่าย
เอามาหา
แม่นว่าพี่น้อง
เงินหาคำ
มิสแกรนด์ฮะ
คนชลบุรี
ชลบุรี
ช่วงที่จับมือครับเป็นเพลงลิขสิทธิ์โอ้โหแรง
นี่กับคน มีอันจะกิน
แมน
แต่ว่าคนคือเขาบ่มีอันจะกิน
มากเลย ปิดเลยครับ สัญญาณเน็ตกระตุกในบัดนี้โอ
มึงต้องกินผัก้ถูก
ย
กูอยากถามว่าผู้ใดพากูนอนศาลา
แจ้งมาแล้วว่าทางผมมัน
เป็นอย่าง
อือ บ่แม่งไงหามีว่าศพก็อยู่
เอาศพกับศพในพันผุนตนน่ะ
นครปฐมชัดเจนนะครับขอบคุณนะครับ
บ่
เออมึงไม่เห็นติพวกมาลีดเพิ่นน่ะ
วางเว้งเว้ย
โอ้ยขันจะว่างเว้งพูดนะว่างเว้งเจ้าของโมกันหลายกว่าติ
เดี๋ยวรอน้องหญิงเช็คซาวน์นะครับ
มือไหนน้อยชิลงมาหยอกกูขา
เอา
โอ้ยเพิ่นว่านั่นหรอก
ลงมาแล้วไทยเดียวกันไหมเนาะ
หยอก
ใช่ไหมมาแต่เหิงละเพิ่นสิว่าได้เนาะ
มึงน่ะ
แล้วเนี่ย
เดี๋ยวมึงว่าต้องไปหาญาติผีดอกผีกูสิบอก
เนี่ย
มึงน่ะเป็นตาญาติก็ผีอีก
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
บอยเลี้ยงเพิ่นมาหยอกว่าพี่ยังเหรอญาติเพิ่นจับเขาเตาควันนี่ที่
เพิ่งมาถึงเมื่อกี้เนี่ยขึ้นไลฟ์
การเป็นญาติก็เจอจับผิดคน
ผิดคน
ครับมาเลยเผาผิดศพดิ
เป็นจังไหนเนาะมือกองปีนสัตว์กันเนาะ
เจอเสียบี้คนดังนะครับ
ของยาก
ขอบคุณ
เดี๋ยวรอน้อง
ก๋วยเตี๋ยว
ทุกแรงเชียร์แรงใจพี่น้องโดนๆจะมีโอกาสได้มาอย่างเยี่ยมน้องทางบันบึง
หญิงไลฟ์เขา
ครับ
เช็คซาวน์นะ
นะครับ
ครับ
ดูดิวันนี้จะร้องเพลงอะไร
ถือว่าเป็นครั้งแรกไหมพ่อหลอดที่เรามาที่ วัดเนื่องจำนง
ใช่ ครับ
นะครับ
ขอบพระคุณพี่น้องชาวอำเภอ
ใช่ใช่
ภาพเสียงชัดเจนขอบคุณมากนะครับ
บ้านดุงสุขุมสุทันเด้อค่ะเด้อ
นี่ยังอีกบัดอำเภอใดเกาะอำเภอใดเกาะ
ด้วย
อำเภอบ้านดุง
โอ้ยจักบาทซะบอกเออ
คือว่าบึงบึงดุงดุง
มึงว่าดุงหรือว่าบึงเมื่อกี้
ดึงดุง
วันนี้เอากล้องใหญ่มานะท่านผู้ชม
เอาบ้านบึง
ตอนแรกว่าจะไม่เอามาแล้วนะ
อำเภอบ้านบึง
ได้เพลงอะไรสั่ง
แต่ว่า
ชลบุรี
เพลงหรือยังลูก
จังหวัดมหาสารคาม
จ้า
สั่งยัง
ไม่ได้ถ่ายน้องอิงหลายวันไม่ได้ถ่ายบอสโจหลายวัน
บอกมาแล้วจ้ะ
เพื่อบอสโจจะได้เอารูปไปใช้นะครับแล้ว
ลองนำมาลง
ยืนขึ้นแล้วบอกน้ำผู้ใหญ่ก็ได้ไหน
ก็ กะแล้วว่า มาถ่ายเพื่อ
ยืนได้ยืนเคียง
โอ
ฉลองอะ
กันเป็น
้ย
ไรติดหนึ่งมาแรงนะ
ไอ้ยังจะง้อยืนขึ้นเอา
กูนี่
ที่พกไมค์ไปด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวว่าจะ
นะ
เฝ้ามีหัวหน้าเสือประชุมแล้ว
ขอบอสโจสัมภาษณ์หน่อยติดหนึ่งมาแรงนะครับ
นี่
เมื่อคืนนี่เมากันเมื่อคืน
แต่ไม่รู้ว่าจะได้คิวเลยถ้าไม่ได้
เมาเมื่อ
เฮ้ย
ก็
ทุกคน
เดี๋ยวรอพรุ่งนี้ถ้าไปแกลงก็ไปสัมภาษณ์
เป็นลำผู้ใดพาเมาเอา
นะ
ที่ปลวกแดงก็ได้เพราะวันนี้มา
เจ้าเมาคือกโม
แมน
ช้านะ
อีพอหยุดเมาคือ
กูเกี่ยวเด้อ
บ่เกี่ยวอยู่กับลูกสาวพอบ่เคยกินเหล้าจักเทื่อ
สวัสดีคุณวัฒนรัตน์สวัสดี
สาบานเลยเจ้าตาย
สวัสดีคุณแจ็ค
เอาว่าเมาเหล้าอยู่ในคลิปนั่น
บ่
พอดีไม่ได้อ่านข้อมูลไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะ
อ่านคอมเมนต์นั่นอ่านมึงแล้วพยุทธ์เหมือนคนเมาเก่า
เน็ตตกแล้วเนี่ยเน็ตกระตุก
อาชีพเก่า
อ่ะ
ได้อยู่ได้เน็ตกระตุกแล้วเนี่ย
ใจมาครับ
โอเคน้องกำลังจะเช็คซาวน์แล้ว
มาฟังเพลงจากลูกสาวครับ
ขออนุญาตทดสอบ